มันได้ชื่อว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่โหดที่สุดอันดับหนึ่งของโลกจนศัตรูต้องหวาดวันเพียงแค่ได้ยินเสียงใบพัดตัดอากาศก็รู้ได้ทันทีว่าไายานะก,กำลังพุ่งเข้ามาเป็นหนึ่งในด้านอนุภาพการยิงสมรรถนะระยะยิงและความคล่องตัวสูงสามารถอยู่รอดได้ในสมรภูมิที่จะลโหดที่สุดด้วยชุดเซ็นเซอร์ที่จมูกตรวจจับเป้าหมาย พรองระบบการมองกลางวันและกลางคืนสามารถเล็งปลระสังยิงได้เพียงแค่หันศีรษะในวันนี้ขอพาทุกคนไปชมกับตำนานของเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่โหดที่สุดอันดับหนึ่งของโลก AH-64 Apache เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่น่ากลัวที่สุดของกองทัพสหรัฐเท่าที่เคยสร้างมา ในช่วงกลางตศวรรษที่1,960กองทัพสหรัฐมีวัตถุประสงค์ต้องการเครื่องมีรบที่คอยสนับสนุนหน่วยทหารราบเพื่อต่อสู้กับการยกร้านด้วยยานเกราะของสหภาพโซเวียตที่อยู่ในยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือแต่หลังจากต้องยกเลิกโครงการของเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นแรก Advanced a i r b a Fire Support System หรือ WAFWS อย่าง ล็อกฮีส as ห้าหกชัยแอนอันเนื่องมาจากปัญหาด้านเทคนิคและความล่าช้าในการผลิตจนต้องเปลี่ยนมาใช้ blas 1นึ่งครอปบ้าแทนที่ต้องใช้แบบเร่งด่วนเพื่อการต่อสู้ในป่านในเวียดนามหลังจากนั้นกองทัพบ,บกสหรัฐได้ประกาศโครงการใหม่สำหรับเฮลิคอปเตอร์โจมตีขั้นสูงหรือ wah ในเดือนสิงหาคมปี1972เพื่อเติมเต็มบทบาทการโจมตียานเกราะที่มันต้องดีกว่า blas 1นึ่งครอปบ้าทั้งในด้านอนุภาพการยิงสมรรถนะ ระยะยิงและความคล่องตัวในภูมิประเทศกองทัพสหรัฐเปิดให้ผู้ผลิตอากาศยานต่างๆนำเสนอผลงานเพื่อให้ได้รับเลือกสมรภานในการผลิตซึ่งมี5บริษัทนำผลงานเข้านำเสนอเบลโบอิงวอลโตรกัมมันฮิวส์ล็อกฮิและสกอสกี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้เลือกเบลและฮิวส์เพื่อผลิตหอรุ่นต้นแบบแต่สุดท้ายจะเลือกเพียงแค่ค่ายเดียวเป็นผู้ชนะบริษัทเบล ทำรุ่นต้นแบบที่มีชื่อว่าโมเดล409 YAS-63 ส่วน Hughes Aircraft ทำรุ่นต้นแบบที่มีชื่อว่าโมเดล77 YAS-64 ที่เป็นแบบ2เครื่องยนต์4ใบพัดห้องนักบินเรียงเดี่ยว2ที่นั่งให้เหมือนกับในเครื่องบินขับไล่และในที่สุดกองทัพบกสหรัฐเลือกของบริษัท h u ิวส s ให้เป็นผู้ชนะให้ได้รับสิทธิ์ในการผลิตในปี1976 นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันเพื่อเป็นผู้ผลิตระบบเซ็นเซอร์ระบบตรวจจับและระบบอาวุธติดอากาศยานตัวเครื่องบินได้รับการพัฒนาต่อไปอีกจนถึงปี1981ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น AS-64 Apache ตั้งชื่อตามชนเพื่อนเมืองของอเมริกันและสายการผลิตเต็มรูปแบบเกิดขึ้นเมื่อปี1982ต่อมาบริษัท Hughes Aircraft ถูกซื้อไปโดยบริษัท McDonnell Douglas ในปี1984 และในที่สุดบริษัทโบอิงในควบรวมกิจการกับแมคโดนีลนักลัสในปี1997โรงงานผลิตทั้งหมดจึงย้ายไปอยู่กับโบอิงราคาในยุคนั้นลำปรับประมาณ7ล้านดอลลาร์หรือประมาณ243ล้านบาทจนในปี 1992- ถึงปี1995ฮอลิคเปเตอร์ได้พัฒนาต่อไปอีกจนกลายเป็น AS64D Longbow ซึ่งสามารถอยู่รอดได้ในขณะทำการรบได้มากกว่ารุ่นก่อนหน้าคือ AS64A มากกว่าถึง7เท่าจึงอัปเกรดรุ่นเดิมทั้งหมดให้กลายเป็น as 6 4 d ในเวลาต่อมาติดตั้งระบบเซนเซอร์ integrated helmet and display s i d i n g system หรือ isndws ระบบนี้ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมการลงจอดควบคุมการบินต่างๆตลอดจนการเล็งอาวุธบนเครื่องเพียงแค่หันศีรษะ มีชุดเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่บนจมูกแบบแยกส่วนระหว่างระบบตรวจจับและระบบเป้าหรือ MTS และเซ็นเซอร์การมองเห็นตอนกลางคืนหรือ PNVs ปรับกล้องให้หมุนตามศูนย์เลงได้ในรุ่นหลังๆใช้แบบ MDSA ให้การนำล่องในเวลากลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศให้อยู่รอดในสนามรบเนือศัตรตูใดๆระบบเรดาร์ a n p g 7 8 Longbow ความถี่ i n t e r f o r o m e t e r ที่อยู่ในดวมเหนือโรเตอร์ ตำแหน่งนี้ช่วยสามารถตรวจจับเป้าหมายแม้ในขณะที่ซ่อนอยู่หลังสิ่งกีดขวางเช่นภูมิประเทศต้นไม้หรืออาคารติดตามเป้าหมายได้สูงสุดถึง128เป้าสามารถแชร์ข้อมูลกับเครื่มินลำอื่นให้ยิงเป้าหมายที่ตรวจจับได้โดยใช้หอเพียงลำเดียวตรวจจับได้ไกลมากถึง8กิโลเมตร มีระบบแจ้งเตือนการถูกตรวจจับระบบเตือนการถูกชีพเป้าด้วยเลเซอร์ระบบเตือนการถูกยิงด้วยน้ำวิถีอินฟราเรดกำลังสูงทำให้มิสไซล์ที่ยิงเข้ามาตาบอดทำให้สูญเสียการล็อกเป้าหมายของศัตรู M130 Shar ป d i s p e n ซ e r การยิงเศษโลหะหรือเศษเส้นใยไฟเบอร์ iber, เพื่อสร้างการสะท้อนเรดาร์ปลอมเป็นการอำพรางเป้าหมายที่แท้จริงช่วยยื้อเวลาในการหลบหลีกเมื่อถูกยิงด้วยขีปนาวุธแบบนำวิถีด้วยเรดาร์ผู้แฟร ยิงเพื่อหลอกล่อขีพปนาวุธนวิถีที่ติดตามเป้องหมายด้วยอินฟาราเรดความร้อนก <Get it. S 1> ารออกแบบเครื่องยนต์โดยระบบลดการแผ่หลังสีความร้อนค่าสึกล็อกป้าหมายจากจรวดได้ยากขึ้นและยังลดการตรวจจับจากกล้องจับความร้อนตอนกลางคืนนกเรือ,อประเช่นนั่งแบบเรียงเดี่ยวสองนาย โดยนักบินนั่งข้างหลังอยู่เหนือนักบินพลปืนห้องลูกเรือถังเชื้อเพลิงหุ้มเกราะเพื่อให้สามารถยังคงบินต่อไปได้แม้ถูกยิงด้วยปืน23มมิลิเมตรใช้เครื่องยนต์ที่0 GE 0 1็1,890ยสัอชาร์ปฮอสพาวเวอร์2เครื่องยนต์แบบเดียวกันกันกบเฮลิคอปเตอร์ทหารสหรัฐรุ่นอื่นๆเพื่อให้การบำรุงรักษาไม่ยุ่งยากมันได้รับขนานนามว่าเป็นรถถังบินได้เพราะติดอาวุธอย่างมากมายเช่น ปืนกลขนาด30มิลิเมตรที่เชื่อมต่อกับหมวกนักบินกระบอกปืนสามารถหันไปตามการเคลื่อนไหวของหมวกได้อัตราการยิง625นัดต่อน,นาทีอีกทั้งยังติดฮีปนาวุธเช่นไว้สำหรับยิงต่อสู้ยันเกราะตัวจะติดตั้งไว้ที่ปีกข้างตัวถังแชรระบบคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลยุทธวิธีการรบ และยังมีความสามารถในการพลังตัวให้รอดพ้นจากการตรวจจับของเรดาร์เหมาะสำหรับในภารกิจที่ต้องอาศัยความเร็วในการโจมตีพอสามารถทำความเร็วได้มากถึง261กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบิน6,400เมตรเติมน้ำมันเต็มถังสามารถไปได้ไกล407กิโลเมตรว่ากันว่าเมื่อ AS-64 อัปชีโจมตีกว่าสัตว์ตัวจะได้ยินเสียงใบพัดฐานกระตนยิงถนนไปแล้วมีประเทศต่างๆซื้อไว้ใช้งานหลายประเทศเช่น สิงคโปร์อังกฤษญี่ปุ่นอิสราเอลและอื่นๆสนนราคาลำลับประมาณ36ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ1,250ล้านบาทนับตั้งแต่ปี1975 AH-64 Apache มีมากกว่า2,200ลำทั่วโลกและมากกว่า1,000ลาลำให้บริการในกองทัพสหรัฐมีชั่วโมงบินมากกว่า4 1, 3, ล้านชั่วโมงรวมถึง1.3ล้านชั่วโมงในการปฏิบัติการรบและได้รับใช้กองทัพสหรัฐ มายาวนานกว่า45ปีและในรุ่น AS64D ที่เข้าประจำการตั้งแต่ปี1997และบัตรนี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนไม้ต่อให้กับรุ่นน้อง AS64E เข้ามาประจำการแทนที่ในช่วงเดือนมกราคมปี2022และจะประจำการต่อไปจนถึงปี2040 ในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับชาร์ปและผู้แฟร์ในเครื่องบินลบขับไล่ตัวช่วยสำคัญของนอกบินลบขับไล่ในขณะถูกยิงด้วยขีปนาวุธจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับโดยทั่วไป ตรวจขีปนาวุฒินำวิถีสามารถแบ่งการตรวจจับเป้าหมายได้เป็นสองแบบให,ใหญ่คือ 1. จตรวจนำวิถีด้วยเรดาร์มักเป็นตรวจพิสัยการถึงพิสัยไกล 2. ตรวจนำวิถีด้วยความร้อนหรืออินฟราเรดเป็นตรวจนำวิถีพิสัยไกลเช่นตรวจประทับ,บาดต่อสู้อากาศยานเมื่อเกิดภัยคุกคามจากตรวจนำวิถีในเครื่องบินรบจะมีระบบแจ้งเตือนอย่างเรดาร์วอร์นิ่งรีเซิร์เวอร์หรือ RWR มิสไซ a ์แอพโรชวันนิ่งหรือ MAWU ดยแสดงผลบนหน้าจอภายในแผงอุปกรณ์การบินแต่หากเรดาร์เปลี่ยนสถานะจากการเตือนกลายเป็นสถานะล็อกออนหรือจรวดถูกยิงออกมาแล้ว a w r จะส่งสัญญาณที่มีความถี่มากขึ้นนักบิน จะต้องดำเนิมนมาตรการตอบโต้ระบบก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์และการปล่อยเป้าลวงโดยชาร์ปเป็นแผ่นอลูมิเนียมขนาดเล็กหรือเส้นใยที่มีคุณสมบัติในการสะท้อนคลื่นเรดาร์ใช้สําหรับการลบกวนการตรวจจับของเรดาร์ภาคพื้นหรือการนําวิธีของจรวดที่นําวิธีด้วยเรดาร์ผู้แฟมีความแตกต่างออกไปออกแบบมาสําหรับจรวดนําวิธีด้วยความร้อนเพราะผู้ความร้อนจะมีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิของเครื่องมีรบทําให้ยาก ต่อการตรวจจับเป้าหมายที่แท้จริงแต่ด้วยเทคโนโลยีของจรวดน,นำวิถีในปัจจุบันมีความก้าวหน้าไปมากทําให้เป้าลวงอย่างฉับและผู้แฝดนั้นตรวจจับได้ง่ายขึ้นมีความสามารถในการคาดคำนวณการเคลื่อนที่ของเป้าหมายและวางแผนการโคจรของเป้าหมายได้อย่างแม่นยํารวมถึงมีระบบต่อต้านการลวงจึงทําให้เป้าลวงสมัยใหม่ต้องเพิ่มขีดความสามารถให้มากขึ้นให้มีรูปร่างคล้ายกับเครื่องบินเพื่อหลอกลวงหัวลบนำวิถีและปรับอุณหภูมิ ให้ใกล้เคียงกับอากาศยานมากยิ่งขึ้นและสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่องสิงหาชาแนลก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณบรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับและถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสศรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ serious Are you you?